สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆจากพระไตรปิฎกนะคะ
ครับผม
ว่าด้วยเรื่องทานหรือการให้ค่ะ แต่จะมองผ่านมุมของสุมนสูตร
นี่เป็นบทสนทนาที่น่าสนใจนะครับ ระหว่างพระพุทธเจ้ากับสุมูนาราชกุมารี
ใช่ค่ะ ที่มาที่ไปก็คือคำถามสำคัญเกี่ยวกับผลของการกระทำนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นคือสุมูนาราชกุมารีท่านสงสัยขึ้นมาว่าแบบถ้ามีสาวกสองคน
ค่ะ
ที่มีพื้นฐานเท่ากันเลยนะศรัทธาศีลปัญญาเนี่ยเสมอกันเป๊ะๆแต่คนหนึ่งให้ทานอีกคนหนึ่งไม่ได้ให้
อืมหือ
พอตายไปเกิดในสวรรค์เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะต่างกันไหม ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
โห เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยนะคะ เหมือนถามถึงผลระยะยาวจริงๆ
ครับผม
งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าอานิสงส์หรือผลดีของการให้นี่แหละค่ะ ว่ามันส่งผลต่างกันยังไงในสถานะต่างๆ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ในพระสูตรนี้
ถูกต้องครับ ก็คือพอท่านถามเรื่องคนที่ไปเกิดในสวรรค์เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตอบชัดเลยว่าต่าง
ต่างเหรอคะ
ต่างครับ คนที่เคยให้ทาน พอไปเป็นเทวดาก็จะเหนือกว่าเทวดาที่ไม่เคยให้ทานอยู่ 5 อย่าง
ห้าอย่างเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะมีอายุทิพย์คืออายุในสวรรค์ยืนยาวกว่า วรรณะทิพย์ก็คือสวยกว่า ผิวพรรณดีกว่า สุขทิพย์สุขละเอียดกว่า
ค่ะ
แล้วก็ยศทิพย์มีบริวารอำนาจมากกว่า สุดท้ายคืออธิปไตยทิพย์ความเป็นใหญ่ในหมู่เทวดาครับ
โห แสดงว่าผลของการให้ทานนี่มันชัดเจนมาก แม้แต่ในภพภูมิอื่นนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก
ชัดเจนเลยครับ เป็นรูปธรรมเลย
แล้วเรื่องมันต่อไปอีกใช่ไหมคะ ถ้าเทวดาสองกลุ่มนี้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ล่ะคะ
ใช่ครับ ท่านก็ถามต่อประเด็นนี้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบไปในทำนองเดียวกันเลยครับ
อ๋อ เหมือนเดิม
ครับผม คือพอจุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นคนเนี่ย คนที่เคยให้ทานไว้ก็ยังได้เปรียบ
ค่ะ
ก็จะเหนือกว่าคนที่ไม่เคยให้ทานใน 5 อย่างเหมือนกัน แต่เป็นในบริบทของมนุษย์
มีอะไรบ้างคะสำหรับมนุษย์
ก็คืออายุยืนกว่า ผิวพรรณวรรณะดีกว่า มีความสุขกายสุขใจมากกว่า มีเกียรติยศชื่อเสียง และก็มีอำนาจอิทธิพลในสังคมมนุษย์มากกว่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าบุญเก่าหรือเครดิตจากการให้ มันตามมาสร้างโอกาสที่ดีกว่าแม้จะเปลี่ยนภพภูมิแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้าคนสองกลุ่มนี้เลือกทางธรรมล่ะคะ ออกบวชเป็นพระเป็นบรรพชิต ความต่างนี้จะยังส่งผลอยู่ไหมคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก พระองค์ก็ยังตรัสว่าต่างครับ
ยังต่างอีกเหรอคะ
ครับ ผู้ที่เคยให้ทานมาพอมาบวชก็ยังได้เปรียบได้รับความสะดวกสบายมากกว่า
ค่ะ
หลักๆก็คือเรื่องปัจจัย4นี่แหละครับ จีวร บิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่แล้วก็ยาเภสัชบริขาร
อืม
คนที่เคยให้ทาน มักจะได้ของพวกนี้ง่ายกว่าได้รับมากกว่าแม้จะเอ่ยปากหรือไม่ก็ตาม
เหมือนมีคนคอยสนับสนุนมากกว่าว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับทำนองนั้นเลยแล้วก็มีอีกข้อนะครับที่สำคัญ
ค่ะ
คือเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนพระด้วยกันเพื่อนพรหมจรรย์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปฏิบัติต่อพระที่เคยให้ทานด้วยกายวาจาใจที่มัน น่าพอใจมากกว่าเป็นที่รักมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็มักจะนำของดีๆน่าพอใจมาให้มากกว่าด้วย
ฟังดูแล้วการให้ทานหรือจาคะความเสียสละเนี่ยมันส่งผลดีมาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่สุดที่สุมนาราชกุมารีท่านถาม
ใช่ครับคำถามสุดท้ายที่เกี่ยวกับเป้าหมายสูงสุดแล้ว
ค่ะ ท่านถามว่าแล้วถ้าทั้งสองคนนี้ไม่ว่าจะเคยให้ทานหรือไม่เคยให้ปฏิบัติจนบรรลุอรหัตผลแล้วล่ะ
คือหลุดพ้นแล้วนิพพาน
ใช่ครับ
ถึงวิมุตติแล้วเนี่ยจะยังมีความแตกต่างอะไรเหลืออยู่อีกไหม
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วพระองค์ตรัสว่ายังไงคะ
ตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญพระองค์ตรัสว่าเราไม่กล่าวว่ามีเหตุแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติข้อนี้
อ๋อ หมายความว่าพอถึงเส้นชัยคือความหลุดพ้นแล้ว ทุกอย่างเท่ากัน
ถูกต้องครับ
ความแตกต่างจากผลบุญของการให้ทานในอดีต มันจบลงตรงนั้น ไม่มีผลต่อคุณภาพของวิมุตติแล้ว
ใช่เลยครับวิมุตติหรือนิพพานเนี่ยมันอยู่เหนือผลบุญทางโลกพวกนั้นไปแล้วพอสุมนาราชกุมารีได้ฟังก็แบบโอ้โหน่าอัศจรรย์
ค่ะ
ท่านก็สรุปเลยว่า ควรให้ทานทำบุญจริงๆเพราะบุญมันเหมือนเป็นทุนสนับสนุนเราไปในทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นเทวดามนุษย์หรือแม้แต่ตอนบวช
ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นด้วยใช่ไหมคะ
ทรงเห็นด้วยครับแล้วก็ทรงเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกด้วย
มีอุปมาด้วย
ครับพระองค์เปรียบว่าคนที่มีศีลมีศรัทธาแล้วก็ให้ทานหรือมีจาคะเนี่ยก็จะรุ่งเรืองกว่าคนตระหนี่เหมือนพระจันทร์ที่สว่างกว่าดาวทั้งหลาย
ค่ะ เห็นภาพเลย
แล้วก็เปรียบอีกว่าสาวกที่มีปัญญาแล้วก็ให้ทานเนี่ยก็จะข่มคนตระหนี่ได้ด้วยฐานะ5อย่างที่เราว่ามาอายุวรรณะสุขยศโภคะแล้วก็จะมีความสุขในโลกหน้าเหมือนเมฆฝนที่ให้ความชุ่มชื้นไปทั่วเลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากจริงๆค่ะ สรุปจากสุมนสูตรนี้ก็คือ การกระทำดีโดยเฉพาะการให้ทาน มันส่งผลเป็นทอดๆเลยนะคะ สร้างความได้เปรียบในชีวิตระหว่างที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด
ครับผมเป็นผลในเชิงรูปธรรม
แต่ผลเหล่านั้นมันจะสิ้นสุดลงเมื่อเราไปถึงเป้าหมายสุดท้ายคือความหลุดพ้น
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกมุมที่น่าชวนคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือนอกจากผลที่เราจะได้รับในภพภูมิต่างๆ ที่พระสูตรบอกแล้วเนี่ย
ค่ะ
การให้ณปัจจุบันตอนที่เราทำเลยเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะส่งผลต่อจิตใจเราทันทีเลยไหม ความรู้สึกปิติ ความสุข ความสงบของผู้ให้ณขณะนั้นเลย อันนี้ก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องกลับไปคิดต่อเลย ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามและฟังคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ